สวัสดีครับช่องยงคนรักวัวควายนะครับ วันนี้จะพามาเบิง วัวครับที่บ้านโนนสเน่ห์ครับ ตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้สิพามาเบิง ราคางัวที่ปู นำเข้ามาครับ ว่าแต่ละโตวราคาเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะปู
ซื้อมา 34,000
ตัวนี้ซื้อมา34,000ครับ ตอนนั้น มันบ่อ้วนส่ำนี้เนาะ แม่นเนาะ ตอนนี้ผสมอิหยังไว้
แองกัสว่า
ผสมแองกัสไว้ครับ ครับ เบิ่งครับ แข้งขาใหญ่ขนาดครับ งามครับ โอ้ยังงามเลย ท้องได้จักเดือนแล้วปู
8 เดือนกว่าแล้ว
ท้องได้8 เดือนแล้วครับ ใกล้ออกแล้ว ครับ
เดือนหน้า
กินหญ้าก็ดีเนาะ มาเบิ่งโตต่อไปครับ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ปู
นี่ซื้อมา46,000
ตัวนี้ซื้อมา46,000ท้องยังครับตอนนี้
ท้องแล้ว
นี่ท้องแล้ว ซื้อมา46,000
โกโก้คนนี้
ผสมพอผสมเทียมไว้บ่ครับ
ว่าผสมพร้อมโต
อ๋อ ผสมโตไว้ครับ ซื้อมา46,000มีแต่งามๆครับ ใครอยากเข้ามาชมก็มาชมได้เลยครับ ที่บ้านโนนเสน่ห์ครับตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโตต่อไป พาไปเบิ่งครับ มีทั้งเบิดสี่แม่ครับ มีแต่งามๆโอ้ยแม่นี่สูงครับเลย แม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่บ่160บ่
มันสิ160อยู่
ครับ แม่นี่สูง160ครับ
ผสมไว้เรียบร้อยแล้วไว้
ผสมอิหยังไว้ครับ
ผสมเรียบร้อย
ผสมพอเรียบร้อยไว้หมอมาผสมเทียมไว้เนาะ ซื้อมาเขามาเท่าไหร่ครับปูตัวนี้
พอกัน
ซื้อมา34,000ซื้อมา34,000ครับ โอ้ งามเขาเลย โอ้เชื่องนำคือจะกินหญ้าดีนะปู
กินแบบเกลี้ยงครับ
เบิ่งให้เบิ่งครับ ใหญ่ครับ เออ สูง160ครับ ผสม ราคาเท่าใดไว้ปู ผสมราคาเท่าใดไว้
2,000
ผสม2,000ไว้น่าจะเลือดเนาะเลือดนอกเลย
เพราะว่าอยู่ด้วยกันนะ
เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
นี่ก็34,000
ซื้อมา34,000ตัวนี้ทองยังปู
ท้องแล้ว
ตัวนี้ทองแล้วครับ
ท้อง 6-7 เดือนแล้ว
นี่ทองเลย6-7 เดือนแล้ว กินยาดีเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเลยครับ
ต้นสูงเลย พออยู่นี่
หอใหญ่
พอตามมันมาอยู่นี่
งามเลย เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ฟาร์มครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง งัวพ่อพันธุ์ครับ ที่ปู่ซื้อเข้ามา เลี้ยงครับ
โอ้ มันก็ดอกขึ้นมาเลย
กินหญ้าดีบ่ปู่ตัวนี้
กินดีเบิด
กินดี
มีคำว่าบ่กิน
สูงเท่าไหร่นี่ตัวนี้
162บ่
สูง 106สูง152ครับ
152 เมื่อ2 ปีกว่า
ปู่ รับผสมอยู่ครับ ไปที่จะเอางัวแม่มาผสมก็ มาได้เลยครับ ที่บ้านโนนเสน่ห์ครับ ผสมราคาเท่าไหร่นะปู่ กันงัวตัวนี้
500
ปู่คิดค่าผสม500ครับ รับประกันนะแม่นบ่ปู่
กันตามเทีย
ครับ รับประกัน3เทื่อครับไปที่มีงัวแม่ เป็นสัตว์ก็เอามาผสมได้เลยครับ ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
42,000
42,000ครับ งามครับ แข้งขาใหญ่เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์อยู่ครับ นี่เป็นใหญ่ครับ นี่ ซื้อหยังในปู่ตัวนี้ มันซื้อหยัง
โก้นะ
มันซื้อโกโก้ งามครับ
ตกจากกำแพง
จะใส่เบิ่ง หลายๆด้านด้วยครับ แข้งขาใหญ่ดีครับเหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์ครับ
อันนี้ไม่ลาย
งามครับ
โอเคเอาไม่แบบว่าไป
แข้งขาใหญ่ครับเหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์ไผที่ สินำ งัวแม่มาผสมหรือให้ไปผสมอยู่บ้านครับ บริเวณแถวตำบลหนองบอนครับ ก็ผสมได้นะครับเพิ่นคิดราคาบ่แพงครับตัวละ500ครับ รับประกัน3เทื่อครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายมัน ใหญ่ครับ สำหรับช่องยงคนรักงัวควายครับ ฝากติดตามช่องได้ด้วยครับ สวัสดีครับ